Android Auto จะเปิดตัววิดเจ็ตบนหน้าจอหลัก ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าด้วยการนำเสนออินเทอร์เฟซที่ปรับแต่งได้สูง และพาความสะดวกสบายในการใช้งานบนสมาร์ทโฟนมาสู่จอบนรถยนต์ รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่กลายเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่มากกว่าจะเป็นเพียงเครื่องมือในการเดินทางภายในรถเปลี่ยนจากเครื่องมือวัดอนาล็อกมาเป็นจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ผู้ขับขี่สามารถจัดการทุกอย่างตั้งแต่การนำทางไปจนถึงสถานะการชาร์จด้วยหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนี้เจ้าของรถคาดหวังประสบการณ์ซอฟต์แวร์ที่ล้ำสมัยและปรับแต่งได้ Android Auto เป็นตัวเลือกที่ชื่นชอบสำหรับคนขับหลายๆ คนเนื่องจากประสบการณ์ด้านซอฟต์แวร์ในรถยนต์มักตามไม่ทันฮาร์ดแวร์ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ Android Auto เป็นตัวเลือกที่ชื่นชอบสำหรับคนขับหลายๆ คน ด้วยคุณสมบัติการปรับแต่งหน้าจอขับขี่หลักด้วยวิดเจ็ตแบบเต็มขนาดและไดนามิกคุณสมบัตินี้ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ codename ว่า Earth ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ที่ใช้ EV หรือรถที่พึ่งพาอินเทอร์เฟซของ Google วัตถุประสงค์ของ Earth นั้นตรงไปตรงมาแต่มีผลเปลี่ยนแปลงด้วยอนุญาตให้ผู้ขับขี่ดึงแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนมาแสดงบนหน้าจอหลักของ Android Auto ได้อย่างเด่นชัด โดยไม่ต้องเข้าถึงแอปพลิเคชันเต็ม การปรับแต่งในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในอดีต ซึ่ง Android Auto เพียงนำเสนอการปรับแต่งบางส่วนด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้เพลิดเพลินกับการใช้งานที่มากขึ้นด้วยวิดเจ็ตที่มีพื้นที่หน้าจอให้มากขึ้นสำหรับข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงตลอดการเดินทาง การทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าวิดเจ็ตของสมาร์ทโฟนทั่วไปเช่นรายงานสภาพอากาศจาก Pixel หรือ Stopwatch ของ Clock มีการทำงานอย่างราบรื่นในอัตราส่วนหน้าจอใหม่ Earth ยังคงอยู่ในระหว่างการพัฒนาแต่การมาถึงของมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในซอฟต์แวร์รถยนต์เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจากแดชบอร์ดของรถที่เพียงแต่สะท้อนสมาร์ทโฟนมาเป็นมอบประสบการณ์ที่ปรับแต่งได้อย่างแท้จริง